Subai đi, Subai đi, Epsi bằng hang, bớt xuống xuống đây. Subai đi, nyams ở sau, pinon. Muni gà. lọt nam na, vi đó. Lọt na, Lọt từng nằm lại vì nó không nhả nhà cợt. Từng ngoại sư còn nó Hà lọ bừng nằm cơ à, lọ bừng cà pu cắt khẩu đi vào phía nó Tôi nhìn tôi đâm còn cái lợm khiếu phải là lên nó Hà bừng còn phía nó này เซลล์เซลล์ขนฟูกระดำพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องมีไผ่ดำแหน่ยมือนี้ ai phi nọng phải, nhưng sẽ nghĩ tập với lúc nãy phi nọng làm đam bảo โอ้ยน้ำเต็มปลุกเลยพี่น้องโอ้ยสีขาดเลยพี่น้องคั้นมาแพงตัวนี้บวงก็ขาดเด้นี่เด็กวันโลกะ อาดอกกระเจียวพี่น้องมืแพน,นี่พี่น้องไปเบิร์นไปเบิร์นตนนี้ตึงอ่ะมใส่เรียบร้อยพี่น้องโอ้ ดงลงโวคนลกกะกับกลคนดำกัดำยันกะอุพอดำพี่น้องน้ำลายกพูดลาพวอก้าพูี่น้องเวลาลายกันเลยถ่ิ้นี่นี่แหละเพิ่งห่องวันหน้า เันนานนู่นได้พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเลยมือขึออ้น,นมือขึ้นนี่ก็กขเ,เ,เ <c oughs> ขาถ่าแข่งนะเด้อเขาท่าแข่งนะเด้นเนดนเนไอ,ไอด <c oughs> ยันสะอากว่าเก่าอยู่ตาตุบตาปูนุกซิตหิวนอนมันนี้มาแพงจ้างอาจารย์พิเศษได้มาสอนดำนาให้หลานนี่น้องนิวว่นิวอันิิวจัดประดิษฐ์เป็นว่าข่าเขาแตงวืนได้ปวดแข้งปวดขา

ปวดาปวดดาปวดเบิดบาทนี Sod ่มาปวดเล่นดำนอลุยโอ้สิเล่เลแปบเดียวน้ำให้กำลังใจดิม uh ันยังมากลกว่ามันสิเล่เอาลยเดีฟน้อง ดำน้าเที่ยวแตเนมลอดงามขาวัแล้วจะเถื่อเด้อเนมไปเถื่อได้กระึงตึงเียในไห้มันใหญ่ได้พี่น้องบาแพงห้มันใหญ่หลายเที่ยตลอดเนนมลอดงามขาเนมไปเถื่อได้กะใจหายใจข่อมแล้วมันห้ใหญ่ เออเดี๋ยวขึ้นไปผูกก็ได้ดำน้ำบมดลายแหละเดี๋ยวสิเอาให้นิ่มๆนั่นนวลเลยมาต้องออกแห้งหย่อนหัวปป้มือลงไปเป็นอันนรกเดี๋ยวสิฟังน้ำพิมหม้อไว้หลายๆเสียบจุบใกล้โหลด จำบจ้าก็เ oh. ้าใจเลยจำยุบจำยุบยังไงอาับคนอดำพี่น้องดำมาเร่งขึ้นไปคดหน้ากันบัดดำพี่น้องแม็กกินข่าแลแม็กนิวด้

การิด้้ววยแลเอื้าาว่เมท่วกกออยเเเาาาาน้้มลปหง พี่น้องมาหอนี้แล้วบอเพียงถือปิดคลิปก่อนพี่น้องสบายดีสบายดี